ที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมสื่อสมาคมได้ทราบว่าสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแด่ปวงชนชาวไทยโดยทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการช่างและทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐาน โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานณห้องประชุมนาคนครินทร์ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ